เอะไรอะไรส่งไม้เขาเจ๊หมปเนี้ยสักอะไรไอ้ยศเล่นเฮ้ยเอกเอะหยดตายเลยมั้งอะไรอ่ะ Do it a dog, do it a little bit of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 

Hãy subscribe thế kênh Ghiền Mì cái gì bỏ lỡ những à dẫn นี่ลูกตาสมชายเล่นสมชายกลับมาเล่นอีกรอบนึงโอ้ยเหยื่อตีอะไรวะนี่ลงพี่ยงมี้นี่เจงเลดเกิด I'm all right there, uh -huh. Hi, hey. needle.